สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และก็ต้องขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็เข้าทั้งสองฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษ สามตัวบน แปดศูนย์หนึ่ง และสองตัวล่าง ศูนย์เจ็ด ฮานอยปกติ สามตัวบน แปดสองหนึ่ง และสองตัวล่าง ห้าสี่ ค่ะ แนวทางของแม่น้ำหนึ่งก็เข้าวิ่งรูดหนึ่งฟันหนึ่งและเข้าตัวเจาะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ และต่อมานะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ของวันนี้นะคะ ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ ให้วิ่งรูด แปด และ ศูนย์ ฟัน แปด เจาะ สอง ตัว แปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด กัน ห้าสอง นะคะ และอย่าลืมเลขเบิ้ล แปดแปดศูนย์ศูนย์ ค่ะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ เน้นย้ำอีกรอบค่ะ ให้วิ่งรูด แปด และ ศูนย์ ฟัน แปด เจาะ สอง ตัว แปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด กัน ห้าสอง อย่าลืมเลขเบิ้ล แปดแปด และ ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ